ณใจกลางประเทศญี่ปุ่น มีเมืองเมืองหนึ่งที่มีเอกลักษณ์สุดพิเศษ เมืองนาโกย่า มาร่วมค้นหาความดีงามของนาโกย่าไปด้วยกัน กับสาม hunters หนุ่มบ้าพลังจาก สาม ประเทศ จะมาทำ mission ที่เร้าใจซาบซ่า เหมือน WASABI และนี่คือ mission ที่ สาม อาหารเช้าที่เป็นเอกลักษณ์ของนาโกย่า ภารกิจแสนหวานที่จะไปรังควานทุกๆเช้าของเหล่า hunters สามเช้า สามวัน mission ที่ สาม วันที่หนึ่ง
おはようございます。えー、ボーイズメンのテーマカラーは紫色、土田拓海です。
ซูชิดะ member สีม่วงสุดน่ารักน่าสงสารของวง Boyz and Men บุคคลที่ได้รับฉายาจากแฟนคลับว่า Prince of Bad Luck เพราะขึ้นชื่อในเรื่องของการสร้างอาถรรพ์ความโชคร้ายทั้งต่อตัวเอง member ไปจนถึงแฟนคลับ อืม นี่ถ้าอยู่เมืองไทยคงจะได้รับแฮชแท็กหอยนลวหรือหายนะ lover ไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมคุ้นๆวะเนี่ย
今ですね、ハンターたちが泊まっている名古屋の有名なホテルの前に来ております。なぜ、えー、来ているかと言いますと、これからハンターたちの部屋に突撃して名古屋ミッションスリーを行っていきたいと思います。えー、名古屋で有名なですね、モーニングの方に挑戦してもらいたいと思います。なぜ挑戦してもらうかと言いますと、日本に来た初日にハンターたちがこんなことを言っていたからです。それではブイティーアールご覧ください。どうぞ。
เช้าแรกที่เหล่า hunters มาถึงญี่ปุ่น พวกเขาถูกพาตัวมาที่ซิลเวียคอฟฟี่ ที่ที่คุณจะได้ลิ้มรสอาหารเช้าชื่อดังของนาโกย่า
Uh, what's their number one? Number one recommended
Number one. Ich Ichiban coffee coffee.
coffee. Ichiban coffee.
ブレンドコーヒーです。
This?
Blender coffee
はい。
Okay. Uh, one for me.
Oh, I, I got one latte. I have hot.
I still hot. Hot. Hot also. Hot.
Mo- mocha? Can it change to mocha?
Mocha.
<laughs> Sorry. You're copying me! Yeah, I'm copying you.
It's there. Very fast.
Here you go.
ブレンドコーヒーです。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
モカジャバですね。
ありがとうございます。 I'm copying you. <laughs>
ごゆっくりどうぞ。
Yeah.
Cheers. Cheers.
Cheers.
Did you say cheers?
Cheers. Cheers.
Did you say cheers for this?
失礼し
ประเดี๋ยวก่อน นั่นมันอะไรนะ
ます。
Oh.
Red bean.
どうぞ。
Yeah, I love red bean.
Who ordered this? I didn't order this. Oh, sorry, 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 すみません、すみません。Uh, this is you give me for free?
名古屋の代表的な文化でサービスになってます。
Ah, it's included. Okay.
It's come together.
จริงๆ แล้วอาหารเช้าสุดพิเศษที่มาพร้อมกาแฟแบบนี้ ไม่ได้มีแค่ร้านนี้ร้านเดียว แต่มีในทุกร้านกาแฟของนาโกย่า แถมชุดอาหารเช้าแต่ละร้านก็ยังมีหน้าตาน่าทานแตกต่างกันไปอีก และนี่แหละคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาหารเช้าแบบนาโกย่าที่คุณจะต้องตื่นมาลองให้ได้
How do you eat it? Do you do you put the bean here?
ถูกถูกต้อง พระเอกของอาหารเช้านาโกย่าก็คือ โอกุระอัน หรือแยมที่ทำจากถั่วแดงอาซุกิบดซึ่งเป็นส่วนผสมยอดฮิตในขนมหวานญี่ปุ่น แค่คุณปาดแยมถั่วแดงแน่นๆ ลงบนขนมปังปิ้งหอมๆ แล้วกัดอย่างเต็มปากเต็มคำ คุณก็จะได้สัมผัสเช้าอันสดใสของชาวนาโกย่าอืม
いただきます。
Let's have a toast.
美味しい。Not どうも。
うん。
え、
と、とでも
とでも美味しい。
Do you want to eat yummy breakfast like this every day?
Forever, I guess.
Yes. Yes, I would love to, because I'm I love red bean.
Daniel?
Yeah, I, actually, I think you know if if we have this kind of life every day, right?
อืม ก็ถ้าชอบโอกุระ toast กันขนาดนี้ ใครจะไปกล้าขัดศรัทธา mission สาม วันที่หนึ่ง hunters ทั้ง สาม คนจะต้องกินโอกุระ toast แสนอร่อยให้เร็วที่สุด โดยเราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ hunter ลืมตา จนกระทั่งกินเสร็จ และห้องแรกที่จะไปบุกเซอร์ไพรส์คือแดเนียล แล้วซูชิดะก็ต้องโดนเซอร์ไพรส์กลับ เพราะแดเนียลตื่นแล้ว
スタート。起きている、起きている。まさか最初から起きている、起きている。ダニエル、ダニエル起きている。
โอ้โห แดเนียลยังเมาขี้ตาอยู่เลย
Race time race time race。ちなみにダニエルの部屋、割と割とちゃんと片付いてますね、これね。部屋きれい、部屋きれい。
อย่างนี้เรียกว่าเรียบร้อยแล้วเหรอ และเรามาดูลีลาการกระเดื่องโอกุระ toast กันครับ สังเกตว่ามีการพับให้ชิ้นเล็กลงครับเพื่อให้เข้าปากอย่างง่ายดายครับ แล้วมีการตบตูดด้วยน้ำเปล่าครับแม่ และแล้วก็หายวับไปกับตาครับแม่ และดูสีหน้าครับแม่ อิ่มบุญเหลือเกินครับ
Finish, finish, okay, finish. Six minutes fifty-six. Slowly, very slowly.
ห้องต่อไป เตสังจากไทย
裸で寝ています。
คุณพระนั่นนั่นมันชีเปลือยเฮ้ย
よーいスタート。
Oh.
How's it? Is it okay? How's your dream?
Uh,
Did you dream about me?
Maybe.
<laughs> Maybe.
オグラトースト Eat.
Very good. We got very good breakfast for you this morning.
Oh, thanks.
Very nice.
Am I dreaming?
Yeah, yeah, I think so.
Time race, time race. Hurry it.
Oh.
<laughs> Oh my god. Oh my god.
I have to eat this all. This from I. <coughs> This from I eat yesterday.
Yeah.
でも毎日食べたいって言ったでしょ。
Forever, I guess.
แล้วก็มาดูลีลาของเตกันบ้างครับทั้งยัดทั้งกระดกครับแม่ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับดูฮะและยังไงฮะยังไงจะขายออกมาแต่ว่าอ้าวหมดจนได้ครับโอ้โห
Finish finish.
I'm just conscious now. Can do it again one more time? Because I do it not not well so well.
Take take time six minutes fifty-three. Very slowly two. Very slowly two. 割といろいろものがあるものがある。これこれおこれこれこれな何何何これ What's this? What's this?
It's a, it's a Thai herb.
あ、タイのハーブ。え
Like I said, uh, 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 my grandma very care of my my health, so uh, they teach me how to eat the Thai herb and the healthy foods is like ses, uh, sesame, and this one is wheat germ, and this is almond. It's one of the best foods in the world.
おーっと。
Almond.
OK じゃあ、えっと、全部企画これあとねカリールの部屋行った後、えっと、テイの部屋でみんなでなんか晩餐会しようか。
Okay. <laughs> And everyone gonna die. <laughs>
Show me. Wow.
Pants?
タイタイ。
Uh, elephant pants.
Elephant pie.
Yeah, this is popular for tourists in Thailand. <laughs>
และห้องต่อไปที่จะต้องโดนรังควานคือคาลิว
寝相が悪い。寝相が悪そう。オッケーオッケーオッケー。
คาลิวคนเนียบกับท่านอนสไตล์เมาคลีลูกหมาป่า
いくよ、いきます。 Oh my god. Oh my god. Oh my god. レオイスタート。
Hey, what's up? Hi. What's up? I'm Daniel.
I'm Tay and I'm wearing elephant pants.
Yeah.
This is elephant pants.
I'm Takumi.
What's happening?
What's happening?
You,
Oh.
you dream, bro. We got a very good breakfast for you. You need to pray before you eat.
Okay. Did you guys eat?
Yeah, pray to God elephant.
ハン、お、いただきます。
いただきます。
おー、 nice nice. Let's go, ハリ。わーお、豪快。わーお。
This is happened because what we said yesterday.
I love red bean. I love red bean. I love red bean.
เรามาดูลีลาของคาลินลูกหมาป่ากันบ้างครับแม่ดูครับทุกอย่างดูง่ายดายไปหมดครับราวกับว่าเป็นเหยื่อชิ้นโอชะของเขาครับแม่ดูฮะตบตูดน้ำตามครับ
Finish.
Finish. Oh. Five nine five. And Khalil time four minutes fifty-eight.
It's your favorite and you do it very well.
全員全員終了しました。
สรุปนาโกย่า mission สามโอกุระโทสปีศาจยามเช้าที่แสนหวาน วันที่หนึ่งอันดับสามแดเนียลรับไปศูนย์คะแนน อันดับที่สองเตซังรับไปหนึ่งคะแนน และอันดับหนึ่งคาลิลรับไปสองคะแนน และคาลิลเทพแห่งถั่วแดงคือผู้ชนะของวันนี้ ของวันนี้เท่านั้น เอาเพราะโอกุระโทสปีศาจยามเช้าที่แสนหวานจะตามหลอกหลอนคุณไปทุกเช้า เอ้าไม่เหรอเช้าวันแรกของทั้งสาม hunters ต้องงัวเงียสวาปามโอกุระโทสให้เร็วที่สุด ส่วนวันที่สองซูชิดะกับฉายาใหม่ Morning Monster ปีศาจยามเช้า จะเตรียมอะไรไว้รอนะ mission สามวันที่สอง
えー、昨日はですね、えー、オクラトースト、置いたオクラトースト。
กติกาแสนจะง่าย ทันทีที่ตื่น hunter จะต้องหาโอกุระโทสที่ซ่อนอยู่ในห้องให้เจอ แล้วกัดหนึ่งคำ ใครทำได้เร็วที่สุดคนนั้นชนะ และห้องแรกที่เราจะบุกเข้าไปก็คือ ห้องของคาลิว ลูกหมาป่า เมื่อเช็คว่าลูกหมาป่าหลับสนิทแล้ว ก็รีบหาที่ซ่อนโอกุระโทส ซึ่งก็คือกระเป๋าใบเล็กในห้องน้ำ
Good morning. Good morning. よーい。スタート。Good morning, Khalil.
Good morning, good morning.
Wow, wow.
Hello, hello, good morning.
Every day, every day.
Every day.
Find the box. <laughs>
ถึงจะง่วงแต่คาลิวก็รีบออกล่ากล่องขนมปัง สมกับเป็นลูกหมาป่า พอหาเจอก็กัดคำโตเหมือนล่าสัตว์ใหญ่
終了 three minutes forty-seven. カリル疲れてない？
I'm lost. I don't know what's happening.
ห้องต่อไปแดเนียลคนที่โม้ว่าตื่นเช้าที่สุด มาดูซิว่าวันนี้เขาจะตื่นมาเซอร์ไพรส์เราอีกไหม ดูเหมือนซึชิดะจะโดนแดเนียลเซอร์ไพรส์อีกแล้ว นั่งรอสบายใจเฉิบเลยโดนคาลิวจู่โจมซะนี่
カリゴ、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 カリゴ。No, no, no, go, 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 go.
ส่วนซึชิดะก็รีบซ่อนของในที่ที่ยากที่สุดเป็นการดัดหลัง เอา
Okay, okay. Start. Find the box.
Now.
Oh, Ogura toast in my room.
พอหายงงแดเนียลก็เพ่นแผลวออกหากล่อง
Oh, Daniel, Daniel.
No? No?
That's the udon here.
No, no, no.
Search every part.
ちょっと熱くなってきた。
Oh! Hey!
かじってかじって。たら OK だよ。
Just one bite.
終了。イエーイ。ダニエル finish。次は next room テイチームチームチーム。 Yeah. Let's go.
Hey, we coming for you.
และห้องสุดท้ายที่จะบุกคือเตซัง
Lock in lock.
แต่เตซังแผนสูงล็อกสายอยู่ห้องเอาไว้ ทีมงานจึงต้องเป็นนางนกต่อมาหลอกให้เปิดห้อง ก่อนที่พวก hunters จะจู่โจมเข้าไป
Stay there, stay there, stay, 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 stay there, stay there.
頑張れ。 Stay there. Fight, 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 fight.
และระหว่างที่เตโดนผีผ้าห่มอยู่นั้นซูชิดะก็รีบซ่อนกล่องขนมปัง
Who's that Pokemon? No, no, no.
Okay, let's start.
It's my room is ton of stuff.
พอได้สติเตซังก็ลุกขึ้นหาของอย่างรวดเร็ว ก่อนจะกัดขนมปังคำใหญ่แบบนักล่า ไม่ต่างจากคาลิว
Finish.
He's very hungry, I guess.
Finish. Wow.
Really?
ベッドの縁に隠して。
I don't have to eat it all.
あ、オッケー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 。あの、オッケー、ひとか、ひとかじり、ひとかじり。
Oh, just one bite. I bite very big bite.
สรุปนาโกย่า mission สามโอกุระ toast ปีศาจยามเช้าที่แสนหวาน วันที่สองคนที่หาโอกุระ toast ได้เร็วที่สุด อันดับสามแดเนียลรับไปศูนย์คะแนน อันดับสองคาลิลรับไปหนึ่งคะแนน อันดับหนึ่งเตซังรับไปสองคะแนน รวมคะแนนสองวันแดเนียลยังคงศูนย์คะแนนเหมือนเดิม และในวันที่สองเตซังก็เอาชนะเพื่อนๆไปด้วยศักยภาพเฉพาะตัว
I always lost my stuff, so <laughs> I couldn't find it.
อืมอย่าเพิ่งคุยโวไปถึงเตซังจะเป็นผู้ชนะของวันนี้แต่ก็แค่วันนี้เท่านั้นผลคะแนนยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอเพราะโอกุระโทสปีศาจยามเช้าที่แสนหวานจะตามหลอกหลอนเหล่า hunter ไปอีกหนึ่งเช้าเช้าถัดไปจะเป็นยังไงโปรดติดตามคริคริถ้าคุณได้มานาโกย่าโปรดอย่าพลาดอาหารเช้าสุดอร่อยในราคาสุดพิเศษเพียงคุณสั่งกาแฟแก้วเดียวก็จะได้รับชุดอาหารเช้ามาทานให้อิ่มหนำแถมแต่ละที่ก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างเช่นที่ร้านซินคาเฟ่ที่เป็นขนมปังอบร้อนๆแนวตะวันตกหรือ Enjoy กับร้านอาหารเช้าแนวตะวันออกแบบร้านฟูกุบิที่ปรุงด้วยวัตถุดิบสดใหม่ตามฤดูกาลแถมยังมีมิโซโอเด้งที่เป็นหนึ่งในเมนูนาโกย่าเมชิอีกด้วยสั่งกาแฟตอนเช้าแค่หนึ่งแก้วแล้วทำให้คุณอิ่มท้องอร่อยได้คุณค่าทางโภชนาการขนาดนี้คงจะมีแต่ที่นาโกย่าเท่านั้น Mission สาม วันที่สาม mission นี้เหล่า hunters จะต้องตื่นมา sit up ไปกินโอกุระ toast ไปจนกว่าจะหมดใครกินหมดโดยใช้เวลาน้อยที่สุดคนนั้นชนะวันนี้เริ่มบุกกันเช้าขึ้นเพราะดูเหมือนว่าเหล่า hunters จะเริ่มไหวตัวทัน และคนแรกที่จะต้อง sit up รับอรุณก็คือเตซัง
Good morning, good morning. Hey, good morning. Time race, sit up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 . If, oh, okay, okay, oh, sit up, oh, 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 ah, はい。
Oh my god. Do you have to eat it all?
Oh no.
Huh? Okay, Google. What time is it?
Five oh eight.
No, no, oh, no,
และมาดูจังหวะสามชิ้นสุดท้ายครับเบิกทางด้วยน้ำเปล่าลงไปก่อนครับแล้วก็เขมือบสามคำสุดท้ายอย่างรวดเร็วครับโอ้แล้วก็ยังไงนอนเคี้ยวครับโอ้เทคนิคของเขาสุดยอดจริงๆครับแล้วก็บรรจงซิทอัพยกสุดท้ายครับเวลาจะเป็นยังไงมาลุ้นกันดีกว่าครับ
no. Takes time eight minutes thirty-five ところでテイ、ズボン変わったね。
Okay, yes.
わお、セクシー。
และห้องต่อไปที่เราจะบุกก็คือแดเนียลบุคคลที่ตื่นมาเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วพร้อมข้อความท้าทายรับอรุณ
白。
Sit up.
เอาบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาโอ้โหเอาอือหือ
Finish. Wow.
Good.
Daniel time five minutes twenty-four.
Oh.
Nice five, nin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 e five.
Good one, good one, very good.
และห้องสุดท้าย การดัดหลังของคาลิวลูกหมาป่าแสนซน
Time. Oh my god. Oh, oh my god. <laughs> Sit up, sit up.
You can go in Tokyo. You can back. It's okay. Very good.
Good morning.
Very good. My jungle book boy.
Sit up, sit up, sit up.
You have to sit up. <laughs> Sleep with wasabi.
Sit up.
Sit up, sit up. <laughs> Sit up.
Sit up.
More, more, more. Oh,
おお。
oh my god. Yeah, he loves Ogura.
Mowgli.
He really loves Agura.
怖い怖い怖い。
Yeah.
怖い。
I'm gonna be Baloo for you. <laughs> You're the warrior.
So dry.
Yeah, it's so dry. <laughs> He eats so much.
おお。Wow.
Oh. Oh.
Finish. OK. みっかかんすべてのチャレンジが終わりました。では結果を発表したいと思います。まず本日の結果、Tay eight minutes thirty-five。
I eat two pieces. <laughs> Just kidding.
Daniel five minutes twenty-four。
Oh.
カリ four minutes sixteen。カリ winner。
สรุปนาโกย่า mission สามโอกุระ toast ปีศาจยามเช้าที่แสนหวาน วันที่สาม
カリ winner。カリールには豪華景品があります。
You can sleep till noon. Till noon.
No no、毎朝堪能してもらった小倉トーストの味を友達や家族に伝えてほしいということで、ということで、えー、大人気のお土産があります。小倉トーストラングドシャ。
Wow.
プレゼント。
Oh my, oh my god.
嬉しい嬉しい。
Yes, very happy.
え、もらえるのであればもっと欲しい。
Okay.
OK, come on。いや、
How many population in Philippines?
How many population in Southeast Asia?
และซูชิดะก็ยังคงประเคนรางวัลกล่องแล้วกล่องเล่าสิริรวมคาลิวได้ไปหนึ่งร้อยกล่อง
Wow. Wow.
たくさんの人に広めてください。
Your eyes look bad.
Sure they will.
お疲れ様でした。OK。
Can I have one for my mom?
No! 小倉トーストおめでとうございます。OK。
และแล้วตำแหน่งของผู้ชนะ mission สาม โอกุระโทส ปีศาจยามเช้าที่แสนหวานก็ตกเป็นของคาลิวเทพแห่งถั่วแดง mission รับอรุณตลอดสามวันได้ผ่านไปแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่ามันจะจบคุณคิดผิด ตีหนึ่งของวันที่สี่ ซูจิดะเตรียมเซอร์ไพรส์ hunter อีกหนึ่งเช้าด้วยโอกุระโทสสูตรพิเศษ
じゃん、WASABI を入れます。
หารู้ไหมว่าสิ่งที่หอมหวานพอๆกับโอกุระโทสนั่นก็คือความพยาบาทของเหล่า hunter ที่ยอมตื่นเช้ากว่าเพื่อเซอร์ไพรส์กลับ ทำเองกินเองไปเลยนี่แหละที่เขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
いただきます。
Sit up, sit up. Yes. Yes.
และแล้วเราก็ได้รู้ว่าสิ่งที่หอมหวานกว่าโอกุระโทสและความพยาบาทก็คือมิตรภาพของคนนอนน้อยนี่เอง สัปดาห์หน้าสาม Hunters จะแห่ไปวอร์มเสียงบนที่สูงเสียดฟ้าใครจะเสียงใสใครจะเสียงหลงโปรดติดตาม